มาแล้วคุณผู้ชมนะครับล็อตนี้เติมมาให้ 5 คันนะครับเป็นตัวนาวาร่าตัวคาลิเบอร์แบบนี้คุณผู้ชมครับบอกเลยว่ามาจากกระทรวงพลังงานนะครับสติกเกอร์ด้านข้างเดี๋ยวเพิ่งลอกออกไปเองนี่ยังไม่ล้างเลยนะเพิ่งดึงสติกเกอร์ออกอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวล้างขัดเคลือบสีสปาให้นะครับภายในไม่โทรมนะบอกเลยว่าไมล์แค่ 40,000 กว่ากิโลนะวุฒิมีตอนนี้สีขาวสีดำสีบรอนซ์เงินครบเลยและเป็นตัวท็อปคุณผู้ชมกล้อง360นี่เดี๋ยวให้ดูนะกล้อง360ครบแบบนี้เลยนี่ครับใครหานาวาร่า4ประตูเกียร์ออโต้ยกสูงสภาพสวยประวัติตรวจสอบเช็คศูนย์ได้นะครับดูคลิปนี้ให้จบอย่าพลาดครับ สวัสดีครับสวัสดีลูกค้าแล้วก็ FC รถกระบะมือสองทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ผมวุฒินะครับจากทางบริษัทเพชรยนต์รถมือสองนะก็มาอัปเดตนะครับรถกระบะเข้าใหม่ให้ดูกันนะจริงๆจะบอกว่าตอนนี้ใครหานาวาร่าตัวนี้นะ บอกเลยตอนนี้ราคาดีและวันนี้วุฒิเอามาเติมเนี่ยไมล์หลักหมื่นทุกคันผมเติมมาให้5คันมีทุกสีสีบรอนซ์เงินสีดำสีขาวมีให้ครบเลยคุณผู้ชมเนี่ยจอดข้างหลังกันเกลื่อนเลยนะครับมาจากกระทรวงพลังงานนะครับอย่างที่ผมได้แจ้งในไฮไลท์ว่าสติกเกอร์เนี่ยเพิ่งลอกออกไป นะเพิ่งลอกออกไปนะครับ นะจริงๆรถเข้ามาเมื่อวานช่วงเย็นนะแต่ว่าเมื่อวานผมติดลูกค้ายุ่งมากจริงๆเลยไม่ได้ถ่ายแบบตอนมีสติกเกอร์กระทรวงพลังงานอยู่ นะครับก็ใครสนใจรถแบบว่านาวาร่าไมล์น้อยๆนะและประวัติที่แบบว่าตรวจสอบได้พี่ๆครับ แบบนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะแล้ววันนี้คลิปนี้ผมพามารีวิวแบบละเอียดครบถ้วนเช่นเดิมนะครับทั้งบอดี้โครงสร้างนะครับตามจุดต่างๆของบอดี้ตัวถังตัวรถเนี่ยนะเดี๋ยวผมให้ดูเลยว่ารถมันเดิมแน่นอนขนาดไหนนะครับคันนี้เป็นปี 19 จดปี 20 ใช้ในหน่วยงานและคันนี้จะบอกว่าราคาผมเปิดให้ไม่แพงด้วยนะครับราคาอยู่ที่ 459,000 บาทเป็นตัวท็อปกล้อง 360 ย้ำนะมันจะมีรุ่นนี้จะมีตัว EL แล้วก็ตัว V นะครับอันนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยคุณผู้ชมนะครับใครสนใจแบบไหนรีบติดต่อเข้ามาเดี๋ยวอัปเดตคลิปให้ดูทุกวันนะนาวาร่านะใครสนใจติดต่อเข้ามาด่วนๆครับนะครับอ่ะมาดูกันว่าตัวรถมีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับตัวท็อปแบบนี้คุณผู้ชมนะเขาจะถูกฝังด้วยกล้อง นะจุดขายของคันนี้เลยคือกล้องนะครับ360นะที่เป็นสเปคเดิมโรงงานเนี่ยเขาจะถูกฝังไว้หมดละ นะทางด้านหน้าด้านข้างซ้ายขวาอันนี้คือสภาพยังไม่ได้ล้าง นะครับดูได้นะนี่คุณผู้ชม นี่นะยังไม่ได้ล้างนะครับเดี๋ยวล้างขัดเคลือบสปาผมดูแลให้ทุกอย่างทั้งหมดนะครับและทุกอย่างนะครับช่วงลงช่วงล่างภายในทุกอย่างเนี่ยผมเคลียร์นะครับจากระบบไทยพัฒน์ที่อยู่ข้างหน้าเลย นะไทยพัฒน์คุณผู้ชมนะครับผมขึ้นเช็คแบบนั้นเลยนะครับมีหลักฐานชัดเจนทุกอย่างนะครับรถต้องอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้นะครับก่อนส่งมอบนะครับฉะนั้นใครสนใจ งานบริการงานที่แบบว่าดูแลรถท่านดีๆนะครับเก็บรายละเอียดให้แบบดีๆสวยๆพี่ครับเบอร์โทรด้านล่างซ้ายมือติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับมาดูกันต่อนะคุณผู้ชมเรื่องของตัวไฟด้านหน้านะครับคันนี้นะมาเป็นไฟหน้าที่เป็นตัวโปรเจคเตอร์เลนแล้วเรียบร้อยแบบนี้ครับ นะซ้ายขวาเหมือนกันไฟตัดหมอกมีมาให้ครบทะเบียนได้เลขนี้ไปเลยนะ6793กรุงเทพ นะสีดำสวยนะเดี๋ยวขัดเคลือบเนี่ยบอกเลยว่าเอี่ยมแน่นอนนะครับจองให้ทันนะตอนนี้ยังไม่ได้ติดจอง นะยังไม่ได้ติดจองนะครับมาดูล้อแม็กกันนะครับล้อแม็กเป็นแม็กขอบ18ขนาด6รูคุณผู้ชม นะครับเป็นแม็กขอบ18ขนาด6รูนี่นะสีบรอนซ์เงินก็มี สีขาวก็มีนะสเปคเดียวกันนะมาจากกระทรวงพลังงานเหมือนกันผมซื้อที5คันคุณผู้ชมนะครับราคาดีแน่นอนและประวัติดีครับไม่หลักหมื่น นะกระจกข้างนะครับจะเป็นสีโครเมียมนะครับมีไฟเลี้ยว LED และกล้อง360เดิมโรงงานเขาจะมีแบบนี้ นะจะปวดๆมาแบบนี้นี่คือกล้อง นะครับและของเราโครงสร้างเดิมด้วยพี่นะ กระจกเดิมนะครับนิสสัน นะครับพรบภาษีผมดูแลให้นะมือจับประตูเป็น Smart Entry นะสีดำมันจะมีริ้วมีรอยขีดข่วนบ้างจากการใช้งานโดยทั่วไปรอยขนแมวไม่ต้องห่วงครับนะผมจัดให้แบบพิเศษขัดสปาเคลือบทุกอย่าง Maintenance ให้แบบหมดแบบ VIP 100% นะครับภายในยังไม่ได้ล้างฮะนี่อาจจะมีคราบตอนที่ว่าช่างขึ้นมานั่งบ้างอะไรบ้างนะครับโดยทั่วไปนะครับแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังสภาพเอี่ยมเลยสภาพเอี่ยมเลย นะจริงๆอ่ะผมอยากจะให้รถเนี่ยเขาล้างขัดเคลือบสีสปาให้เสร็จก่อนแล้วค่อยมาลงคลิปแต่ว่ามันไม่ทันจริงๆคุณผู้ชมนะถ้าผมรอถึงขั้นนั้นเนี่ยรถเนี่ยนะติดจองหมดแน่นอน5คัน นะครับมาเร็วไปเร็วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะดึงตัวสปอตเม็ดอาร์คให้ดู ปึ๊บนี่ฮะ สปอตเม็ดอาร์คนะครับ รูกลมคมชัดลึกแบบนี้ครับ ชัดเจน นะครับเรารับประกันนะคุณผู้ชมทุกคันที่เราเข้ามาเนี่ยเราตรวจสอบถึง3เครือ นะและเรามีการตรวจสอบ274รายการให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยฉะนั้นทุกคันเราการันตีครับนะว่ารถของเราอยู่ในกลุ่มเกรด A 5 ดาวมีใบ service มีใบ cer ให้ลูกค้าดูนะครับอันนี้คือภายใน นะยังไม่ล้างความสะอาดนะครับนี่คือสภาพเดิมๆดิบๆเลย นะอันนี้คือเบาะนั่งแถวหลังครับ เป็นไงคุณผู้ชมนะครับเน้นนะตัดเรื่องความสะอาดออกไปก่อนเพราะมันอาจจะมีคราบจากการใช้งานบ้างให้เน้นดูตัวภายในว่ามันไม่ช้ำนะดูรถนะครับเบื้องต้นตอนเข้ามาตอนแรกเราต้องดูว่ารถเนี่ยมันใช้งานมาช้ำหรือไม่นะครับถ้าใช้งานมาช้ำนะครับในส่วนของตัวเบาะนะในส่วนของตัวแป้นคันเร่งแป้นเบรกมันจะสึกนะพวงมาลัยมันจะสึกนะครับเราต้องดูจุดนั้นนะครับอันนี้คือสภาพรถเข้าใหม่นะดูล้อหลังกันนะครับ นี่นะยังไม่ได้ล้างเนาะนะครับจะมีพวกคราบเลนคราบโคลนบ้างปกติทั่วไปแค่นี้นะเดี๋ยวจัดการให้ไม่ต้องห่วงนะครับส่วนด้านท้ายนะครับไฟท้ายเดิมโรงงานแบบนี้เลยนะครับกล้องถอยมีให้แล้วก็บันไดหลังมีมาให้ครบเรียบร้อยแบบนี้นะครับเป็นตัว V ตัวท็อปสุด นะครับเปิดท้ายมานะครับในส่วนของตัวด้านหลัง นะตัวแม็กไลเนอร์นะก็จะมีริ้วรอยการบรรทุกหนักบ้างเล็กน้อยเดี๋ยวเก็บให้ไม่ต้องห่วงดูโครงสร้างก่อนนะครับสะโพกเดิมๆนะสะโพกเดิมๆนะฝั่งขวาก็เดิมๆยังไม่พอครับน็อตนี่ฝาท้ายนี่ครับต้องเดิมๆแบบนี้เห็นไหม อันนี้คือไม่มีการขันไม่มีการไข นะครับไม่มีการขันไม่มีการไขนี่คือสภาพเดิมๆจริงๆนะครับยังไม่ได้ล้างขัดสปา นะครับมาดูกันต่อคุณผู้ชมที่ด้านหลังนี่เลย นะ มุมขวาเป็นไงคุณผู้ชมนะครับนาวาร่าเนี่ยเป็นรถที่น่าใช้นะครับใครบอกว่านาวาร่าไม่ทนอันนี้ผมเถียงเพราะว่าที่บ้านผมใช้นะครับเป็นรุ่นนี้เลยแต่ว่าเป็นตัวแคป นะ บอกเลยว่าซื้อตั้งแต่ป้ายแดง นะครับจนตอนนี้ไม่400,000 กว่ากิโลนะที่บ้านใช้นะเพราะว่าที่บ้านทำธุรกิจเกี่ยวกับส่งนะครับส่งของนะครับวิ่งต่างจังหวัดนะครับบอกเลยว่า ใช้งานมาเยอะนะมีคลัตช์คอมแอร์เสียตอนประมาณ 200,000 เท่านั้นเองนะครับแอร์ไม่เย็นคลัตช์คอมแอร์มันไม่จับนะมีซ่อมอยู่แค่นั้นครับที่เหลือใช้งานยาวๆบอกเลยใครว่านาวาร่าไม่ทนผมเถียงครับเพราะว่าใช้งานเองนะใช้งานจริงๆนะครับแอร์หลังมีให้คุณลูกค้าแล้วครบๆแบบนี้อันนี้คือนาวาร่าที่เขาให้คุณได้นะครับถ้าค่ายอื่นเนี่ยต้องเป็นเจอเราต้องมาเจอกับอะไรอะรีโวตัวท็อปสุดนะถึงจะมีแอร์หลังให้แล้วก็ราคาเนี่ยบอกเลยว่าสูงมากแต่จริงๆผมมีขายนะนาวาร่ารีโวอะไรพวกนี้ครับ D-Max เนี่ยผมมีขายทุกรุ่นนะครับขายประจำขายทุกแบรนด์นะขายทุกค่ายไม่ได้ยึดติดนะแต่ว่าถ้าพูดถึงความคุ้มค่าเน้นเรื่องของออปชันเนี่ยนาวาร่าเนี่ยเขาใช้คุณมาเยอะกว่านะครับก็อยู่ที่ลูกค้าแล้วว่าชอบรุ่นไหนแบบไหนนะครับอันนี้เบาะฝั่งคนขับสภาพแรกรับดูดิคุณผู้ชม ไม่มีช้ำเลยติดเบาะไม่มีทรุด นะตึงสวยหมด 100% นะครับพวงมาลัยได้เป็นแบบ multifunction มี cruise control ให้ลูกค้าเรียบร้อยนี่อีกคันหนึ่งนะสีดำเข้าใหม่นะครับยังไม่ล้างจะเห็นสติกเกอร์ด้านข้างไหมคุณผู้ชม เห็นไหมกระทรวงพลังงานเห็นไหมครับสำนักงานปลัดกระทรวงเห็นไหม ครบเลยนะเดี๋ยวแคลิบอยเดี๋ยวผมดูให้นะว่าจะถอดหรือว่าจะใส่แถมลูกค้าไปเพราะแต่ละคันมันก็คล้ายๆกัน นะครับอ่ะมาดูกันต่อคุณผู้ชม ตอนสตาร์ทเนี่ยเป็นปุ่ม push start แบบนี้นะ กุญแจ2ดอกครบแบบนี้ นะครับเหยียบเบรกปุ๊บสตาร์ทเลย เชือกเดียวติดครับ แบบนี้ นี่ นะครับ เลขไมล์ใช้งานอยู่ที่ 45,000 โล อันนี้คือไมล์เดิม ไมล์แท้ติดรถนะครับ ย้ำนะครับ ไมล์เดิม ไมล์แท้ติดรถนะครับ หน้าจอก็จะเป็น LED นะครับ บ่งบอกนะครับเรื่องของ อัตราการสิ้นเปลืองนู่นนี่นั่นต่างๆนะ จะบอกค่าทั้งหมดนะครับ ผ่านหน้าจอตรงนี้ทั้งหมดเลยนะ แล้วข้อดีของตัวท็อปคุณผู้ชมอย่างที่ผมโชว์ในไฮไลท์เลยคือ 1 มันมีเรื่องของตัว Navi อันนี้คือย้ำนะว่าทั้งหมดจะเป็นสเปคเดิมจากป้ายแดงจากโรงงานไม่ได้เปลี่ยนติดตั้งในส่วนของตัวจอ Android ไม่ใช่นะ อันนี้คือของเดิมโรงงานเขาเลยนะครับ ก็จะมี Navi มาให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับบ่งบอกปั๊มน้ำมันร้านอาหารทุกอย่างครบถ้วน และนี่ฮะไฮไลท์เลยครับ ตัวกล้อง 360 คันนี้เขามีมาให้คุณลูกค้าครบหมดแล้วนี่ออปชันนี้ผมชอบนะ ถัดมาด้านล่างครับเรื่องระบบแอร์ นะ อาจจะมีคราบมือบ้างนะยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ขัดนะครับแอร์อันนี้ผมชอบอีกหนึ่งอย่างเลยคือ1ครับแอร์เป็นแบบอิสระครับ Dual Zone ซ้ายและขวาความเย็นเห็นไหมเราสามารถปรับแบบแตกต่างกันได้เลยนะครับภรรยาเราเป็นคนขี้ร้อนเราปรับแอร์เย็นๆได้เลยนะ18 19 ได้เลย ส่วนเราเป็นคนขี้หนาวก็ปรับสัก25 ก็ได้นะเป็นแบบอิสระ Dual Zone ให้แบบนี้ หรือจะกดเป็นโหมด auto ก็ได้ นี่ชัดเจนครับนะระบบมีให้เลือกเล่นเยอะมากๆนะครับ ด้านล่างนะครับมีพอร์ต USB A AUX มีมาให้ลูกค้าแล้วด้วยเรียบร้อยนะครับขออนุญาตปรับแอร์เย็นๆเลยนะ เพราะว่าร้อนมากตอนนี้นะครับ แล้วก็เกียร์นะครับเป็นเกียร์ออโต้ นะสับเกียร์ R กล้องถอยจะมาพร้อมกับเส้นกะระยะให้ครบถ้วนแบบนี้ครับนะภายในสวยงามไม่มีช้ำเบรกมือแบบก้านยก แล้วก็อีกหนึ่งจุดเลยก็คือนี่ครับ กระจกนะกระจกตัดแสงอัตโนมัติพร้อมกับตัวบอกทิศทางนี่เป็นไงคุณผู้ชมนะครับมีให้แบบนี้ครบถ้วนเลย นี่ครับไฟส่องสว่างเปิดปุ๊บไฟติดปั๊บแบบนี้นะครับฝั่งคนขับนะฮะมีถุงพลาสติกหุ้มอยู่เลยแบบนี้คุณผู้ชม นะที่ใส่แว่นตากิ๊บล็อกไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ ใช้งานครบถ้วนนี่แบบนี้เลย นะรถสวยครับน่าใช้นะใครหานาวร่าอยู่ย้ำราคาครับ 459,000 อยากได้สีไหนทักเข้ามาได้เลยนะบางทีคนเห็นคลิปนี้แล้วนะรออยากเห็นคันสีขาวอยากเห็นคันสีอื่นแต่ผมยังไม่ได้ลงคลิปพี่ครับไม่ต้องรอนะผมสื่อผ่านคลิปนี้ไปเลยว่าผมมีให้ทั้งหมด3สีพี่ทักมาได้เลยนี่ฮะ เห็นไหมนี่สีขาวข้างหลังกำลังล้างนะครับแล้วก็ ขับ4ของผมปล่อยวันพรุ่งนี้แล้วนะครับก็กำลังเตรียมรถอยู่เก็บงานเก็บรายละเอียดให้อยู่ 100% นะครับ อึ๊บ มาดูหน้าห้องเครื่องกัน นะครับ <coughs> คุณผู้ชมมาดูความเดิมของตัวรถคันนี้กันก่อน อันดับแรกครับ โครงสร้างไล่เลยนะคุณผู้ชมตามนิ้วผมนะ นี่ครับน็อตแก้มข้างเป็นไง ไม่มีการถอดครับ ไม่มีการถอดครับ3จุดหัวน็อตนะครับ เบอร์8เบอร์10เนาะไม่มั่นใจ ไม่มีการถอดครับ ฝากระโปรงนี่ฮะสีสันสวยครบนะครับ ไม่มีการถอดไม่มีการขยับครับ นะรูระบายต่างๆ กลมสวย sealer 100%ของเดิมโรงงานมอกอยู่ครบทุกอย่างอยู่ครบ ด้านขวาอ่ะนะครับฝากระโปรงฝั่งซ้ายไม่ถอดฝั่งขวาก็ต้องไม่ถอดแบบนี้ครับ ด้านข้างครับยังไม่ได้ล้างนะดูได้เลยฮะ อันนี้คือรถเกรด A คุณผู้ชมมันต้องแบบนี้ นะมันน็อตมันต้องไม่มีการถอดมันต้องไม่มีการขยับ แบบเนี้ยตรวจสอบตรวจสภาพรถเนี่ย5ดาว 100%ฉะนั้นใครสนใจรีบจัดครับนาวาร่าราคาดีวันนี้นะครับ ซื้อทีเราซื้อเยอะนะครับ มีให้ทุกสี แบตเตอรี่น้ำมันเครื่องผมดูแลให้นะครับปั๊ม ABS แต้มสีอยู่ครบสมบูรณ์เดิมโรงงาน standard ทุกอย่างนะครับ เครื่องยนต์ 2.5 นะครับ ไม่ได้สะดุดไม่ได้สั่นสวิงหรืออะไรใดๆนะครับ เป็นปกติดีเซลแบบนี้เลย นะ ทุกคันเดี๋ยวเราตรวจสอบเช็คให้หมด 100%ไม่ต้องห่วง นะสนใจรีบจองครับ สนใจรีบจัดครับกับตัวนาวาร่านะครับ ตัวท็อปแบบนี้นะครับ ใครสนใจติดต่อเข้ามาย้ำเบอร์โทร 091-027-2415 ติดต่อเข้ามาที่เบอร์โทรด้านล่างซ้ายมือหรือสแกน QR Code หาผมได้เลยครับ ย้ำราคาครับ 459,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้ซื้อสดได้ ใครมีเครดิตจัดกันเข้ามาได้เลยนะ ดอกเบี้ยรถกระบะ 4 ประตู ได้ rate เดียวกับรถเก๋ง ฉะนั้นมันจะถูกมากๆ รีบติดต่อมาเริ่มต้นที่ 2.29 นะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ เบอร์โทรด้านล่างนะครับ และคลิปหน้าจะมารีวิวนาวาร่ารุ่นไหนหรือกระบะรุ่นไหน ติดตามไว้เลยคุณผู้ชมนะ ติดตามช่องผมไว้เลย จะได้ไม่พลาดคลิปรถสวยๆนะฮะ เดี๋ยวจะพลาดกัน วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ